แต่อีกหนึ่งคู่คู่นี้เขายืดอกแบบแมนมากว่าอ่ะเป็นแฟนละคู่ข้างๆเมื่อสักครู่นี้
อะไรอีกอะ เหรอ
สาวโบวี่ อัฐมากับหนุ่มโอมคนรู้ใจคนใหม่นะคะคู่นี้ยังคงปากแข็งค่ะยังไม่ใช้สถานะแฟนเขาบอกว่าขอใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปนานๆก่อนแล้วกันคือก่อนหน้านี้เนี่ยนางร้ายสุดเซ็กซี่อย่างโบวี่
ค่ะ อ๋อ
อัฐมาเขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์เดี่ยวค่ะว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มโอม อิทธิศักดิ์แต่พอมาออกงานคู่ด้วยกันเป็นครั้งแรกเจ้าตัวกลับขอใช้คำว่าคนรู้ใจก่อนยังไม่พร้อมใช้สถานะแฟนเพราะอยากใช้เวลาเนี่ยศึกษาดูใจกันให้นานกว่านี้ไม่อยากคบใครไปแล้วก็เลิกคบแล้วก็เลิกแบบนี้ส่วนที่หลายคนตั้งเป็นประเด็นเมาส์ว่าหนุ่มโอมมาคบกับฝ่ายหญิงเพื่อเกาะกระแสนะคะเจ้าตัวยืดอกตอบแบบแมนๆเหมือนกันว่าหากจะมีชื่อเสียงก็ขอดังด้วยผลงานตัวเองไม่คิดเกาะใครดังค่ะ
เรียกว่า กำลังคุยกันอยู่
ถ้าศัพท์รุ่นใหม่ก็จะบอกว่ามากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
ต้องใช้เวลาอีกนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ ขอศึกษานิดนึง
ยังรู้จักกันไม่ได้นานมากขนาดนั้นค่ะ ก็เลยคิดว่าใช้เวลาอีกนิดนึง
สำหรับผมคือผมเป็นผู้ชายหัวโบราณนิดนึงอะครับก็แบบก็อยากแบบศึกษาก็อยากปรับให้ความเข้าใจกันให้เยอะขึ้นกว่านี้หน่อยเพราะว่า เวลาคบแล้วจะได้ไม่ต้องมาเลิกกันที่ชอบโบอย่างแรกก็คือชอบที่เขาทำบุญเนี่ยครับไม่เหมือนใครดี
ก็มองว่าเราเป็นเจ๊ดังให้กับโอมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
อันนี้ผมขอตอบเลยดีกว่าครับคือเอาจริงๆอ่ะ คือโบเขาดังอยู่แล้วไงครับเขาเป็นดาราแล้วผมเพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยครับผมเพิ่งแสดงซีรีส์อย่างเงี้ยคือถ้าผมเป็นคนที่คุยกับคนที่แบบดังกว่าเขาก็จะหาว่าผมเกาะคนอื่นดังอยู่แล้วแต่จริงๆผมไม่อยากให้คนอื่นมองแบบนี้ครับก็อยากให้ดังด้วยผลงานผมเอง
ก็ถือว่าเป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ร่วมเฟรมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะต้องบอกแบบนี้แต่สังเกตว่าสเปคสาวโบวี่เขาชอบแบบตี๋ๆเหมือนกันเนาะอาตี๋ขาวๆเด็ก
ค่ะ อืม แต่นอกจากประเด็นที่เขามองกันว่าหนุ่มโอมเนี่ยมาเกาะคุณโบวี่เนี่ยมีอีกประเด็นหนึ่งที่เขามองนะเขาถามเหมือนกันว่า
ๆค่ะ อืม
แมนจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่ไหม
ด้วยบทบาทที่น้องโอมเนี่ยรับเล่นอยู่ในละครซีรีส์เรื่อง
ค่ะ ในซีรีส์
The Extra วงการร้ายวงการรักเนี่ยน้องโอมเขารับเป็นบทเพศที่3 ชายรักชาย
ค่ะ หลายๆคนก็เลยมองว่าเอ๊ะคบบังหน้าหรือเปล่าไม่แมนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องรอติดตามกันไปเรื่อยๆลุ้นกับโบวี่ด้วยละกันนะคะ
ค่ะ